ก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่น map แบบอะไรวะ ผมลืมชื่อแถมอ่านไม่ออกด้วยเนาะช่างเถอะ อันนี้น้องผมนะครับ คนที่กระโดดกับผมนะครับ คือน้องผมเองนะ CGGGHHJX2 จากช่อง EMOP TV Gamer GD นะครับ ถ้าเกิดจำชื่อไม่ผิดเนาะ นะครับ ไม่ต้อง ผมลองไปเล่นแล้ว ผมก็เคยเล่นอยู่นะแบบนี้ แต่ว่าลืม อัดเอาไว้ก็เลยก็อย่างที่คิด ผมลืมบอกเลยแบบนี้มีเสียงเพลงด้วยฟังดูเอา ว้าว very good เป็นเสียงเกมด้วย <coughs> วันนี้ ผมก็จะมาเล่นแบบนี้นี่แหละเนอะที่มันจะเป็นการออกจรวดท่องเที่ยว ตามนั้นเนี่ย ซึ่งเราก็ต้องเก็บไอ้พวก ไม่รู้อะแร่ดำเชื้อเพลิงมั้ง น่าจะเป็นเชื้อเพลิงนะครับ ผมว่านะ น่าจะเป็นเชื้อเพลิง ก็ดูดไปเรื่อยๆเลยเนาะ ก็จะอธิบายการเล่นด้วยนะครับ ก็คือมันจะมีหลอด เก็บกระเป๋าทางซ้ายมือทุกคนน่าจะเห็นนะ มันที่จริง ก็คือแบบเราขึ้นอยู่กับว่าเราจะได้ มันจะได้เท่าไหร่ มันตันที่เท่าไหร่ กระเป๋าอันนี้มันเป็นกระเป๋าหลายอย่างเนาะ ผมก็ลืม ซื้อไปแล้วกัน ลดเสียงเกมหน่อยก็ได้นะผมนี่มันจะมีการ cooldown อยู่นะครับผม ผมใช้ตัวนี้อยู่เนอะ ซึ่งมันดูดได้ทีละ6 cooldown 0.4 วิ อะไรประมาณเนี้ย นะผมจะใช้ อันต่อไปเลยแล้วกัน ข้ามมา เนี่ยแล้วก็นี่คือวับส่วนอีกอันนึงนะมันก็จะเป็นการวับขึ้นยานเรานั่นเอง เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดตอนที่ผม ออกยานนะครับผม
2,000 years later.
ออกยานเลยแล้วกันนะครับผม นี่วิธีการออกยานนะ ก็การไปกดตรงเนี้ยปุ่มสีแดงตรงเนี้ยนะ อันนี้ไม่เกี่ยว Gem Shop by Dark Master ตรง เนี้ย ตรงเนี้ยกดไปเลย มันจะนับ 3 2 1 ตั้งแต่ 10นะเราก็กดวาร์ปขึ้นยาน โอเค ออกยานแล้วนะครับผมตอนนี้ ว้าว ถ้าเกิดเรายิ่งเก็บเทอร์โบเยอะเราก็ยิ่ง ขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ ตอนนี้ ก็เนาะ เพราะว่า ผมขี้เกียจมากเลย ก็เลยใจนี่ เฮ้ย ผมทำหน้าปกคลิปตรงนี้ดีกว่าเนาะ
1 hour later.
ก็ผมลืมบอกเลยนะครับ เมื่อกี้ผมคลิปหลุดอีกแล้ว map ยิ่ง lag ผมก็ยิ่งหลุดเนอะ และรอบนี้ถ้าเกิดหลุดปุ๊บมันก็จะเกิดกรณีพิเศษสำหรับเครื่องผมนะไม่รู้เครื่องคนอื่นเป็นหรือเปล่า ก็คือสมมติผมจะเลื่อนไปทางขวา มันจะซูมเข้าเลื่อนไปทางซ้ายมันซูมออก แทนที่เลื่อนซ้ายมันจะหันหน้าไปทางซ้าย แล้วก็เลื่อนไปข้างล่างก็จะซูมเข้าเลื่อนไปข้างบนแล้วก็จะซูมออก แทนที่เลื่อนไปข้างบนหน้าจอเราจะขึ้นบนฟ้าอะไรเงี้ย นะครับ เดี๋ยวผมวับขึ้นยานให้ดูเลย นี่เนาะ เนี่ยโอ้แค่เนี้ยนะ โอเคก็คลิปนี้ขอไปก่อนนะครับ ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ บายครับ บาย